ตอนที่ 345 การบ่มเพาะในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกผลิตในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทุกๆ 50 ปีมันจะถูกสร้างขึ้นใหม่นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าหัวใจทหารรับจ้างแอละมันจะถูกมอบให้กับราชาแห่งทหารรับจ้างทุกคนอย่างลับๆในทุก 50 ปีผู้อาวุโส 8 อธิบาย หัวใจทหารรับจ้างทำมาจากพลังงานพิเศษที่ควบแน่นอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถ้ามันถูกดูดซับความแข็งแกร่งของคนคนนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วรวมทั้งจิตวิญญาณของเขาถ้าเขาไม่ใช่เซียนผู้คุมกฎความแข็งแกร่งก็จะเพิ่มขึ้นและรุดหน้าอย่างรวดเร็วมาก ผู้อาวุโส8ส่งมอบหัวใจทหารรับจ้างให้เจี้ยนเฉินและกล่าวว่ารับสิ่งนี้ไปและกลืนมันก่อนที่เจ้าจะออกไปไหนและหลอมมันเจ้าจะเห็นว่าตัวเองก้าวหน้าอย่างมาก ได้ขอรับผู้อาวุโส8เจี้ยนเฉินไม่ลังเลเมื่อเขาเอาหัวใจของทหารรับจ้างเข้าไปในปากของเขาและกลืนลงไป จำไว้ว่าหัวใจของทหารรับจ้างต้องถูกหลอมภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถ้ามันถูกพรากไปจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์พลังงานที่รวมอยู่ในหัวใจของทหารรับจ้างจะหายไปอย่างรวดเร็วผู้อาวุโส8เตือนเจี้ยนเฉิน ข้าเข้าใจแล้วข้าขอบคุณผู้อาวุโส8มากสำหรับคำเตือนเจี้ยนเฉินยกมือขึ้นคำนับหัวใจของเขายังคงสั่นสะเทือนด้วยความตกใจหัวใจของทหารรับจ้างแปลกมากมันไม่สามารถนำออกไปข้างนอกและไร้ประโยชน์สำหรับเซียนปฐพีแต่ความแปลกประหลาดก็ไม่ได้เลวร้ายนักมันยังคงเป็นรางวัลสำหรับราชาแห่งกลุ่มทหารรับจ้างซึ่งบังเอิญที่ไม่ได้เป็นเซียนผู้คุมกฎและได้เข้ามาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์มีทั้งหมด4พื้นที่ในพื้นที่แรกเวลาจะผ่านไปเร็วกว่าโลกภายนอกถึง10เท่า10เดือนในนั้นเท่ากับ1เดือนในโลกภายนอกหากเจ้าต้องการที่จะหลอมพลังเซียนหรือพยายามที่จะเข้าใจทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์พื้นที่แรกคือทางเลือกที่ดีที่สุดพื้นที่ที่2นั้นดีที่สุดสำหรับการทำความเข้าใจธาตุทั้ง6ของโลกในพื้นที่นั้นเราสามารถทำงานให้สำเร็จ2เท่าด้วยความพยายามเพียงครึ่งหนึ่งมันปรับปรุงความแข็งแกร่งของตัวเองให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พื้นที่ที่3และ4เป็นบริเวณที่ดีที่สุดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์สิ่งของมีค่าที่สุดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์สามารถพบได้ที่นั่นเช่นทักษะการต่อสู้ระดับเซียนและแม้แต่ทักษะของคนรุ่นอาวุโสที่เปรียบได้กับทักษะการต่อสู้ระดับเซียนซึ่งคนที่ไม่ใช่เซียนผู้คุมกฎนั้นจะไม่สามารถเข้าใจมันได้ง่ายๆแอละมันก็ไร้ประโยชน์สำหรับเจ้า พื้นที่ที่4คือที่ที่ผู้อาวุโสแห่งเมืองทหารรับจ้างทิ้งไว้เบื้องหลังทุกสิ่งที่เราเรียนรู้และตระหนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสำหรับเจ้ามันไร้ประโยชน์เพราะเจ้าไม่มีความหวังที่จะได้สัมผัสกับมันไม่ต้องพูดถึงความเข้าใจความลึกซึ้งที่แท้จริงฉะนั้นพื้นที่ที่เหมาะกับเจ้ามากที่สุดคือพื้นที่แรกเจ้าควรบ่มเพาะที่นั่นครึ่งปีมันจะเหมือนกับการบ่มเพาะเป็นเวลา5ปีในโลกภายนอกผู้อาวุโส8อธิบายให้เจี้ยนเฉินฟังเขาเป็นผู้ประกาศงานชุมนุมกลุ่มทหารรับจ้างดังนั้นคำอธิบายจึงเป็นหน้าที่ของเขาเขารับผิดชอบที่จะอธิบายเรื่องต่างๆเกี่ยวกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างชัดเจนและไม่ได้ปฏิบัติต่อเจี้ยนเฉินเป็นกรณีพิเศษใด หลังจากที่ผู้อาวุโส8พูดจบเขาก็เดินจากไปทิ้งให้เจี้ยนเฉินยืนอยู่คนเดียว เจี้ยนเฉินสังเกตสถานที่รอบตัวเขาจึงเห็นว่าผู้อาวุโสอีก20คนก็หายตัวไปจากสายตาแล้วตอนนี้เขาจึงเป็นคนสุดท้ายที่นี่ เขาไม่ต้องการเสียเวลาอันมีค่าเขาทำตามคำพูดของผู้อาวุโส8และเริ่มเดินทางไปยังพื้นที่แรกเพื่อที่เขาจะได้เริ่มหล่อหลอมหัวใจทหารรับจ้าง ในขณะที่เจี้ยนเฉินเข้ามาในพื้นที่แรกเขารู้สึกว่าพื้นที่ภายในสถานที่แห่งนี้ผิดปกติอย่างมากมันทำให้ร่างกายของเขารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมที่นี่ราวกับว่าพื้นที่นี้คัดค้านการปรากฏตัวของเขา นี่น่าจะเป็นพื้นที่แรกที่เวลาผ่านไปเร็วกว่าโลกข้างนอก10 เท่าเจี้ยนเฉินคิดกับตัวเองขณะที่เท้าของเขาเดินหน้าต่อไปและพาเขาไปสู่เหวที่ซึ่งเขารู้สึกได้ว่าความหนาแน่นของพลังงานเติบโตขึ้นอย่างรุนแรง ทันทีที่เจี้ยนเฉินเดินมาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของสถานที่นี้เขามองไปรอบๆเขาเห็นคนเสื้อคลุมสีฟ้านั่งห่างออกไป50 เมตรคนผู้นั้นคือหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ เจี้ยนเฉินยืนมองจากที่ไกลเขาจ้องมองหลังที่สวยงามอันน่าทึ่งของนาง เจี้ยนเฉินลังเลและตัดสินใจก็เดินไปหาหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์เมื่อเขาเข้าไปใกล้นาง30 เมตรเขาก็รู้สึกได้ถึงพลังงานในพื้นที่ที่สูงขึ้นทันทีมันถูกดึงเข้าไปหานางความเร็วที่ถูกดึงเพิ่มขึ้นและโดยที่ไม่มีคำอธิบายใดๆเจี้ยนเฉินรู้ว่าบริเวณที่หญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์อยู่คือแกนกลางของพื้นที่แรก เจี้ยนเฉินหยุดห่างจากนาง10 เมตรก่อนจะนั่งลงในขณะที่เขารู้ว่ายิ่งเข้าใกล้นางมากเท่าไหร่พลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็จะเพิ่มขึ้นแต่ในเวลาเดียวกันเขาไม่กล้าเข้าใกล้นางมากเกินไป ผู้อาวุโสท่านไม่ไปตามมหาทักษะการต่อสู้ระดับเซียนของดินแดนศักดิ์สิทธิ์และข้อมูลเชิงลึกด้านการบ่มเพาะอื่นๆที่ผู้อาวุโสทิ้งไว้หรือ เจี้ยนเฉินถามนางด้วยความสับสนมีเซียนผู้คุมกฎมากมายที่นี่ทักษะการต่อสู้ระดับเซียนและข้อมูลเชิงลึกจากคนรุ่นก่อนๆนั้นเป็นสมบัติที่ไม่อาจต้านทานได้แต่หญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ไม่เหมือนคนอื่นนางตัดสินใจที่จะมาที่บริเวณนี้ก่อนเพื่อหลอมพลังเซียนของนาง หญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ยังคงนั่งปิดตาราวกับว่านางไม่ได้ยินเจี้ยนเฉินเลย หลังจากรอคอยเป็นเวลาครึ่งวันเจี้ยนเฉินคิดว่าเซียนผู้คุมกฎผู้นี้คงหยิ่งยโสมากนางจะไม่ลดตัวมาคุยกับเซียนปฐพีให้เสียเวลาเจี้ยนเฉินไม่อยากจะเซ้าซี้นางเขาหลับตาลงทันทีและเริ่มหลอมหัวใจของทหารรับจ้าง ข้าติดตามเส้นทางของพินและใช้เสียงในการต่อสู้เส้นทางของข้าแตกต่างจากคนอื่นทักษะการต่อสู้และความเข้าใจที่ลึกซึ้งของพวกเขานั้นไม่เหมาะสมสำหรับข้าและยังไม่ช่วยอะไรในเวลาที่เจี้ยนเฉินปิดตาเสียงของหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ก็ดังก้องอยู่ในอากาศเหมือนเสียงเพลงแห่งสวรรค์ เจี้ยนเฉินลืมตาเขารู้ว่าหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ยังไม่ได้ขยับเขยื้อนแต่หมอกสีฟ้าก็ปิดกั้นสายตาของเขา หญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ยังพูดต่อไปโดยไม่รอคำตอบของเจี้ยนเฉินเจ้าคือราชาแห่งทหารรับจ้างข้าแน่ใจว่าเจ้าได้รับหัวใจทหารรับจ้างแล้วมันเป็นสมบัติที่หายากที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างมากต่อความแข็งแกร่งของเจ้าด้วยชิ้นส่วนของความลึกลับที่ลึกซึ้งของโลกที่อยู่ภายในหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์พูดทั้งที่ยังหลับตา ข้าขอบคุณคำแนะนำของผู้อาวุโสเจี้ยนเฉินยกมือขึ้นคำนับ ไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าผู้อาวุโสเรียกข้าว่าหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์น้ำเสียงของนางไม่ได้เย็นชาเหมือนก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นนางก็ไม่ได้พูดอะไรมากแม้ว่าเจี้ยนเฉินจะถามคำถามหลายข้อเจี้ยนเฉินมองอย่างสลดใจเขาเริ่มหลอมหัวใจของทหารรับจ้างอีกครั้ง หัวใจทหารรับจ้างนั้นวิเศษมากการดูดซับและหล่อหลอมพลังงานภายในนั้นเร็วมากจนน่าตกใจราวกับว่าหัวใจทหารรับจ้างซ่อนพลังงานแปลกที่เจี้ยนเฉินสามารถใช้เพื่อรวมเข้ากับร่างกายของเขาและทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีบางอย่างที่เหมือนกับที่หญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์พูดถึง1 เดือนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเท่ากับ10 เดือนในโลกภายนอกเจียนเฉินใช้เวลา2 เดือนในการหลอมหัวใจทหารรับจ้างความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างมากเขากลายเป็นเซียนปฐพีวัฏจักรที่3และกำลังจะตัดผ่านสู่วัฏจักรที่4หลังจากการเพิ่มความแข็งแกร่งจิตวิญญาณของเจี้ยนเฉินก็เปลี่ยนไปเช่นกันเมื่อเทียบกับก่อนหน้าจิตวิญญาณของเขาใหญ่ขึ้นถึง3 เท่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทำให้เจี้ยนเฉินมีความสุขอย่างเหลือล้น และเมื่อหัวใจทหารรับจ้างถูกดูดซึมจิตใจของเจี้ยนเฉินก็มีรังสีลึกลับที่แตกต่างกันมากมายซึ่งยากที่จะจับต้องลำแสงเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นปริศนาที่ลึกซึ้งของโลกแต่ในเวลาเดียวกันมันก็มีบางสิ่งที่แตกต่างกันทำให้เจี้ยนเฉินรู้สึกสับสนแม้ว่าเจี้ยนเฉินจะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นชิ้นส่วนที่หญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ได้พูดถึงแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจอย่างเต็มที่ อาจกล่าวได้ว่าเขามีสมบัติลึกลับแต่ไม่สามารถหากุญแจเปิดออกและเข้าใจความลับภายในได้ อีก2 เดือนต่อมาเจี้ยนเฉินลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาเห็นหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมในสภาพที่ปิดตาเจี้ยนเฉินหลอมหัวใจของทหารรับจ้างจนเสร็จสมบูรณ์เขาลุกขึ้นยืนและต้องการที่จะสำรวจอีก3พื้นที่ เจี้ยนเฉินออกไปโดยไม่ส่งเสียงเขามาถึงบริเวณพื้นที่ที่2ซึ่งมีถ้ำต่างกัน6ถ้ำแต่ละถ้ำมีความแตกต่างกันและมีธาตุ6ชนิดที่แตกต่างกันแสงสว่างความมืดไฟดินน้ำแอร์และลม เจี้ยนเฉินตัดสินใจเลือกถ้ำแสงเขาเห็นว่าภายในถ้ำนั้นมีความสว่างมากเป็นพิเศษทำให้เกิดความรู้สึกแห้งมันเกือบราวกับว่าแสงอาทิตย์แผดเผาภายในถ้ำแห่งนี้แต่ไม่เหมือนกับแสงปกติแสงที่นี่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดราวกับว่าแสงกำลังพยายามจะฆ่าเขา ภายในถ้ำที่เต็มไปด้วยแสงสว่างจ้า เจี้ยนเฉินรู้สึกได้ถึงพลังเซียนธาตุแสงที่มีอยู่มากมาย เซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงถือเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในทวีปเทียนหยวนเนื่องจากพวกเขาสามารถใช้พลังเซียนธาตุแสงเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของผู้อื่น เซียนผู้เชี่ยวชาญแสงที่แข็งแกร่งบางคนสามารถชุบชีวิตคนตายให้กลับมามีชีวิตได้อีกครั้งและละเมิดกฎธรรมชาติของสวรรค์ นั่นหมายถึงเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงไม่ใช่ผู้ที่อ่อนแอ ในอีกทางหนึ่งคือนักรบธาตุแสงที่ได้รับฉายาว่าเป็นอมตะ นักรบธาตุแสงเต็มไปด้วยพลังเซียนธาตุแสงและมีน้อยมาก แม้ว่าพวกเขาจะสามารถควบคุมพลังเซียนธาตุแสงได้ แต่พวกเขาก็ปฏิบัติตามแนวทางของผู้มีอำนาจ ซึ่งตรงกันข้ามกับเส้นทางราชาของเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสง พวกเขาทำได้เพียงรักษาตัวเองและไม่สามารถรักษาคนอื่นได้ นักรบธาตุแสงยังสามารถใช้พลังเซียนธาตุแสงของพวกเขาเพื่อทำร้ายผู้อื่นในรูปแบบขององค์การโจมตี หากใช้กับร่างกายของตนเองมันจะรักษาพวกเขาแต่ถ้าใช้กับคนอื่นมันจะสร้างความเสียหายแทน ดังนั้นในแง่ขององค์การรักษาพวกเขาจึงไม่เก่งเท่ากับเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสง สำหรับถ้ำธาตุแสงเจี้ยนเฉินสามารถสัมผัสได้ทั้งรังสีอ่อนและรังสีที่รุนแรงของพลังเซียนธาตุแสง เจี้ยนเฉินสัมผัสถึงความคมเมื่อรังสีที่รุนแรงแทงเข้ามาในร่างกาย แสงไม่เพียงแค่ช่วยนำแสงสว่างมาสู่มนุษย์เท่านั้น แต่ยังสามารถฆ่าพวกเขาได้อีกด้วย ตอนที่ 345 การบ่มเพาะในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกผลิตในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆ 50 ปีมันจะถูกสร้างขึ้นใหม่นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าหัวใจทหารรับจ้างแอร์ละมันจะถูกมอบให้กับราชาแห่งทหารรับจ้างทุกคนอย่างลับๆในทุก 50 ปีผู้อาวุโส 8 อธิบาย หัวใจทหารรับจ้างทำมาจากพลังงานพิเศษที่ควบแน่นอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามันถูกดูดซับความแข็งแกร่งของคนคนนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมทั้งจิตวิญญาณของเขาถ้าเขาไม่ใช่เซียนผู้คุมกฎความแข็งแกร่งก็จะเพิ่มขึ้นและรุดหน้าอย่างรวดเร็วมาก ผู้อาวุโส 8 ส่งมอบหัวใจทหารรับจ้างให้เจี้ยนเฉินและกล่าวว่า รับสิ่งนี้ไปและกลืนมันก่อนที่เจ้าจะออกไปไหนและหลอมมัน เจ้าจะเห็นว่าตัวเองก้าวหน้าอย่างมาก ได้ขอรับผู้อาวุโส 8 เจี้ยนเฉินไม่ลังเลเมื่อเขาเอาหัวใจของทหารรับจ้างเข้าไปในปากของเขาและกลืนลงไป จำไว้ว่าหัวใจของทหารรับจ้างต้องถูกหลอมภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามันถูกพรากไปจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พลังงานที่รวมอยู่ในหัวใจของทหารรับจ้างจะหายไปอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโส 8 เตือนเจี้ยนเฉิน ข้าเข้าใจแล้วข้าขอบคุณผู้อาวุโส 8 มากสำหรับคำเตือน เจี้ยนเฉินยกมือขึ้นคำนับหัวใจของเขายังคงสั่นสะเทือนด้วยความตกใจ หัวใจของทหารรับจ้างแปลกมากมันไม่สามารถนำออกไปข้างนอกและไร้ประโยชน์สำหรับเซียนปฐพี แต่ความแปลกประหลาดก็ไม่ได้เลวร้ายนัก มันยังคงเป็นรางวัลสำหรับราชาแห่งกลุ่มทหารรับจ้างซึ่งบังเอิญที่ไม่ได้เป็นเซียนผู้คุมกฎและได้เข้ามาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์มีทั้งหมด 4 พื้นที่ในพื้นที่แรกเวลาจะผ่านไปเร็วกว่าโลกภายนอกถึง 10 เท่า 10 เดือนในนั้นเท่ากับ 1 เดือนในโลกภายนอกหากเจ้าต้องการที่จะหลอมพลังเซียนหรือพยายามที่จะเข้าใจทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์พื้นที่แรกคือทางเลือกที่ดีที่สุดพื้นที่ที่2นั้นดีที่สุดสำหรับการทำความเข้าใจธาตุทั้ง6ของโลกในพื้นที่นั้นเราสามารถทำงานให้สำเร็จ2เท่าด้วยความพยายามเพียงครึ่งหนึ่งมันปรับปรุงความแข็งแกร่งของตัวเองให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พื้นที่ที่3และ4เป็นบริเวณที่ดีที่สุดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์สิ่งของมีค่าที่สุดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์สามารถพบได้ที่นั่นเช่นทักษะการต่อสู้ระดับเซียนและแม้แต่ทักษะของคนรุ่นอาวุโสที่เปรียบได้กับทักษะการต่อสู้ระดับเซียนซึ่งคนที่ไม่ใช่เซียนผู้คุมกฎนั้นจะไม่สามารถเข้าใจมันได้ง่ายๆและมันก็ไร้ประโยชน์สำหรับเจ้า พื้นที่ที่ 4 คือที่ที่ผู้อาวุโสแห่งเมืองทหารรับจ้างทิ้งไว้เบื้องหลังทุกสิ่งที่เราเรียนรู้และตระหนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสำหรับเจ้ามันไร้ประโยชน์เพราะเจ้าไม่มีความหวังที่จะได้สัมผัสกับมันไม่ต้องพูดถึงความเข้าใจความลึกซึ้งที่แท้จริงฉะนั้นพื้นที่ที่เหมาะกับเจ้ามากที่สุดคือพื้นที่แรกเจ้าควรบ่มเพาะที่นั่นครึ่งปีมันจะเหมือนกับการบ่มเพาะเป็นเวลา5 ปีในโลกภายนอกผู้อาวุโส8อธิบายให้เจี้ยนเฉินฟังเขาเป็นผู้ประกาศงานชุมนุมกลุ่มทหารรับจ้างดังนั้นคำอธิบายจึงเป็นหน้าที่ของเขาเขารับผิดชอบที่จะอธิบายเรื่องต่างๆเกี่ยวกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างชัดเจนและไม่ได้ปฏิบัติต่อเจี้ยนเฉินเป็นกรณีพิเศษใดๆหลังจากที่ผู้อาวุโส8พูดจบเขาก็เดินจากไปทิ้งให้เจี้ยนเฉินยืนอยู่คนเดียว เจี้ยนเฉินสังเกตสถานที่รอบตัวเขาจึงเห็นว่าผู้อาวุโสอีก20คนก็หายตัวไปจากสายตาแล้วตอนนี้เขาจึงเป็นคนสุดท้ายที่นี่ เขาไม่ต้องการเสียเวลาอันมีค่าเขาทำตามคำพูดของผู้อาวุโส8และเริ่มเดินทางไปยังพื้นที่แรกเพื่อที่เขาจะได้เริ่มหล่อหลอมหัวใจทหารรับจ้าง ในขณะที่เจี้ยนเฉินเข้ามาในพื้นที่แรกเขารู้สึกว่าพื้นที่ภายในสถานที่แห่งนี้ผิดปกติอย่างมากมันทำให้ร่างกายของเขารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมที่นี่ราวกับว่าพื้นที่นี้คัดค้านการปรากฏตัวของเขา นี่น่าจะเป็นพื้นที่แรกที่เวลาผ่านไปเร็วกว่าโลกข้างนอก10 เท่าเจี้ยนเฉินคิดกับตัวเองขณะที่เท้าของเขาเดินหน้าต่อไปและพาเขาไปสู่เหวที่ซึ่งเขารู้สึกได้ว่าความหนาแน่นของพลังงานเติบโตขึ้นอย่างรุนแรง ทันทีที่เจี้ยนเฉินเดินมาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของสถานที่นี้เขามองไปรอบๆเขาเห็นคนเสื้อคลุมสีฟ้านั่งห่างออกไป50 เมตรคนผู้นั้นคือหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ เจี้ยนเฉินยืนมองจากที่ไกลเขาจ้องมองหลังที่สวยงามอันน่าทึ่งของนาง เจี้ยนเฉินลังเลและตัดสินใจก็เดินไปหาหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์เมื่อเขาเข้าไปใกล้นาง30 เมตรเขาก็รู้สึกได้ถึงพลังงานในพื้นที่ที่สูงขึ้นทันทีมันถูกดึงเข้าไปหานางความเร็วที่ถูกดึงเพิ่มขึ้นและโดยที่ไม่มีคำอธิบายใดๆเจี้ยนเฉินรู้ว่าบริเวณที่หญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์อยู่คือแกนกลางของพื้นที่แรก เจี้ยนเฉินหยุดห่างจากนาง10 เมตรก่อนจะนั่งลงในขณะที่เขารู้ว่ายิ่งเข้าใกล้นางมากเท่าไหร่พลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็จะเพิ่มขึ้นแต่ในเวลาเดียวกันเขาไม่กล้าเข้าใกล้นางมากเกินไป ผู้อาวุโสท่านไม่ไปตามมหาทักษะการต่อสู้ระดับเซียนของดินแดนศักดิ์สิทธิ์และข้อมูลเชิงลึกด้านการบ่มเพาะอื่นๆที่ผู้อาวุโสทิ้งไว้หรือ เจี้ยนเฉินถามนางด้วยความสับสนมีเซียนผู้คุมกฎมากมายที่นี่ทักษะการต่อสู้ระดับเซียนและข้อมูลเชิงลึกจากคนรุ่นก่อนๆนั้นเป็นสมบัติที่ไม่อาจต้านทานได้แต่หญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ไม่เหมือนคนอื่นนางตัดสินใจที่จะมาที่บริเวณนี้ก่อนเพื่อหลอมพลังเซียนของนาง หญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ยังคงนั่งปิดตาราวกับว่านางไม่ได้ยินเจี้ยนเฉินเลย หลังจากรอคอยเป็นเวลาครึ่งวันเจี้ยนเฉินคิดว่าเซียนผู้คุมกฎผู้นี้คงหยิ่งยโสมากนางจะไม่ลดตัวมาคุยกับเซียนปฐพีให้เสียเวลาเจี้ยนเฉินไม่อยากจะเซ้าซี้นางเขาหลับตาลงทันทีและเริ่มหลอมหัวใจของทหารรับจ้าง ข้าติดตามเส้นทางของพินและใช้เสียงในการต่อสู้เส้นทางของข้าแตกต่างจากคนอื่นทักษะการต่อสู้และความเข้าใจที่ลึกซึ้งของพวกเขานั้นไม่เหมาะสมสำหรับข้าและยังไม่ช่วยอะไรในเวลาที่เจี้ยนเฉินปิดตาเสียงของหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ก็ดังก้องอยู่ในอากาศเหมือนเสียงเพลงแห่งสวรรค์ เจี้ยนเฉินลืมตาเขารู้ว่าหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ยังไม่ได้ขยับเขยื้อนแต่หมอกสีฟ้าก็ปิดกั้นสายตาของเขา หญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ยังพูดต่อไปโดยไม่รอคำตอบของเจี้ยนเฉินเจ้าคือราชาแห่งทหารรับจ้างข้าแน่ใจว่าเจ้าได้รับหัวใจทหารรับจ้างแล้วมันเป็นสมบัติที่หายากที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอย่างมากต่อความแข็งแกร่งของเจ้าด้วยชิ้นส่วนของความลึกลับที่ลึกซึ้งของโลกที่อยู่ภายในหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์พูดทั้งที่ยังหลับตา ข้าขอบคุณคำแนะนำของผู้อาวุโสเจี้ยนเฉินยกมือขึ้นคำนับ ไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าผู้อาวุโสเรียกข้าว่าหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์น้ำเสียงของนางไม่ได้เย็นชาเหมือนก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นนางก็ไม่ได้พูดอะไรมากแม้ว่าเจี้ยนเฉินจะถามคำถามหลายข้อเจี้ยนเฉินมองอย่างสลดใจเขาเริ่มหลอมหัวใจของทหารรับจ้างอีกครั้ง หัวใจทหารรับจ้างนั้นวิเศษมากการดูดซับและหล่อหลอมพลังงานภายในนั้นเร็วมากจนน่าตกใจราวกับว่าหัวใจทหารรับจ้างซ่อนพลังงานแปลกที่เจี้ยนเฉินสามารถใช้เพื่อรวมเข้ากับร่างกายของเขาและทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีบางอย่างที่เหมือนกับที่หญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์พูดถึง1 เดือนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเท่ากับ10 เดือนในโลกภายนอกเจียนเฉินใช้เวลา2 เดือนในการหลอมหัวใจทหารรับจ้างความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างมากเขากลายเป็นเซียนปฐพีวัฏจักรที่3และกำลังจะตัดผ่านสู่วัฏจักรที่4หลังจากการเพิ่มความแข็งแกร่งจิตวิญญาณของเจี้ยนเฉินก็เปลี่ยนไปเช่นกันเมื่อเทียบกับก่อนหน้าจิตวิญญาณของเขาใหญ่ขึ้นถึง3 เท่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทำให้เจี้ยนเฉินมีความสุขอย่างเหลือล้น และเมื่อหัวใจทหารรับจ้างถูกดูดซึม จิตใจของเจี้ยนเฉินก็มีรังสีลึกลับที่แตกต่างกันมากมายซึ่งยากที่จะจับต้อง ลำแสงเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นปริศนาที่ลึกซึ้งของโลก แต่ในเวลาเดียวกันมันก็มีบางสิ่งที่แตกต่างกันทำให้เจี้ยนเฉินรู้สึกสับสนแม้ว่าเจี้ยนเฉินจะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นชิ้นส่วนที่หญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ได้พูดถึง แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจอย่างเต็มที่ อาจกล่าวได้ว่าเขามีสมบัติลึกลับ แต่ไม่สามารถหากุญแจเปิดออกและเข้าใจความลับภายในได้ อีก2 เดือนต่อมาเจี้ยนเฉินลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาเห็นหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งสวรรค์ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมในสภาพที่ปิดตา เจี้ยนเฉินหลอมหัวใจของทหารรับจ้างจนเสร็จสมบูรณ์ เขาลุกขึ้นยืนและต้องการที่จะสำรวจอีก3พื้นที่ เจี้ยนเฉินออกไปโดยไม่ส่งเสียงเขามาถึงบริเวณพื้นที่ที่2ซึ่งมีถ้ำต่างกัน6ถ้ำแต่ละถ้ำมีความแตกต่างกันและมีธาตุ6ชนิดที่แตกต่างกันแสงสว่าง ความมืด ไฟ ดิน น้ำแอร์และลม เจี้ยนเฉินตัดสินใจเลือกถ้ำแสงเขาเห็นว่าภายในถ้ำนั้นมีความสว่างมากเป็นพิเศษทำให้เกิดความรู้สึกแห้งมันเกือบราวกับว่าแสงอาทิตย์แผดเผาภายในถ้ำแห่งนี้ แต่ไม่เหมือนกับแสงปกติแสงที่นี่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดราวกับว่าแสงกำลังพยายามจะฆ่าเขา ภายในถ้ำที่เต็มไปด้วยแสงสว่างจ้า เจี้ยนเฉินรู้สึกได้ถึงพลังเซียนธาตุแสงที่มีอยู่มากมาย เซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงถือเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในทวีปเทียนหยวนเนื่องจากพวกเขาสามารถใช้พลังเซียนธาตุแสงเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของผู้อื่น เซียนผู้เชี่ยวชาญแสงที่แข็งแกร่งบางคนสามารถชุบชีวิตคนตายให้กลับมามีชีวิตได้อีกครั้งและละเมิดกฎธรรมชาติของสวรรค์ นั่นหมายถึงเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสงไม่ใช่ผู้ที่อ่อนแอ ในอีกทางหนึ่งคือนักรบธาตุแสงที่ได้รับฉายาว่าเป็นอมตะ นักรบธาตุแสงเต็มไปด้วยพลังเซียนธาตุแสงและมีน้อยมาก แม้ว่าพวกเขาจะสามารถควบคุมพลังเซียนธาตุแสงได้ แต่พวกเขาก็ปฏิบัติตามแนวทางของผู้มีอำนาจ ซึ่งตรงกันข้ามกับเส้นทางราชาของเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสง พวกเขาทำได้เพียงรักษาตัวเองและไม่สามารถรักษาคนอื่นได้ นักรบธาตุแสงยังสามารถใช้พลังเซียนธาตุแสงของพวกเขาเพื่อทำร้ายผู้อื่นในรูปแบบขององค์การโจมตี หากใช้กับร่างกายของตนเองมันจะรักษาพวกเขาแต่ถ้าใช้กับคนอื่นมันจะสร้างความเสียหายแทน ดังนั้นในแง่ขององค์การรักษาพวกเขาจึงไม่เก่งเท่ากับเซียนผู้เชี่ยวชาญธาตุแสง สำหรับถ้ำธาตุแสงเจี้ยนเฉินสามารถสัมผัสได้ทั้งรังสีอ่อนและรังสีที่รุนแรงของพลังเซียนธาตุแสง เจี้ยนเฉินสัมผัสถึงความคมเมื่อรังสีที่รุนแรงแทงเข้ามาในร่างกาย แสงไม่เพียงแค่ช่วยนำแสงสว่างมาสู่มนุษย์เท่านั้น แต่ยังสามารถฆ่าพวกเขาได้อีกด้วย